สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องวนิสาสไตล์ค่ะ วันนี้เรามีเมนูผัดผักมาฝากนะคะ ผักของเราในวันนี้ก็จะมีผักกาดขาวเห็ดหอมสดแครอท แล้วก็โปรตีนจากเต้าหู้ค่ะ เป็นเต้าหู้แข็งนะคะ หั่นสี่เหลี่ยม เราจะเอามาทอดก่อนค่ะ เราจะทอดจนแบบผิวด้านนอกของเขาเนี่ยตึงเลยนะคะ แต่ไม่ถึงกับกรอบนะ เราจะทอดแค่พอให้เขาแบบผิวตึงๆเด้งๆเท่านั้นเองค่ะ ช่วงนี้ก็จะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ดูด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน พอเราทอดเต้าหู้ได้ในระดับนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมในวันนี้เราก็จะหั่นๆนะคะ ไม่ได้เป็นกระเทียมสับ เราจะหั่นแล้วก็ผัดไปกับ เต้าหู้เลยค่ะ จะได้หอมๆเนาะ ใส่กระเทียมค่ะ สำหรับผัดผักในวันนี้เนี่ย เราจะไม่ได้ใส่หมูใส่เนื้อสัตว์ใดๆเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากค่ะ การที่ทำให้ร่างกาย เย็นๆเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิรอบตัวเราเนี่ยร้อนมากอยู่แล้ว ผักกาดขาวก็คือหนึ่งในทางเลือกของผักที่ มีฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็กินง่ายด้วยค่ะ เปิดไฟแรงนะคะในช่วงนี้แล้วก็ใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ทั้งผักกาดขาว เห็ดหอมสด แล้วก็แครอทนะคะ ผัดไฟแรงๆให้เข้ากันเลยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเราจะเติมน้ำลงไปด้วยนะคะ เติมน้ำไปพอประมาณค่ะ อย่าให้มากเกินไปเนาะ เรายังใช้ไฟแรงในการผัดผักช่วงนี้อยู่นะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จริงๆช่วงนี้เนี่ย ถ้า เราไม่ชอบผักกาดเนี่ยเราก็สามารถจะใช้ผักอื่นทดแทนได้นะคะ วิธีการปรุงก็ไม่ยากเลยค่ะ เหมือนผัดผักทั่วไป ของบ้านเราเนี่ยก็จะปรุงด้วยน้ำปลาน้ำตาล ผงปรุงรส ซอสหอยนางรมค่ะ มีพริกไทยด้วยนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้จะเห็นว่าผักเริ่มสลดลงไปแล้วนะคะ เราจะชิมให้ถูกใจเราค่ะ ว่าเราชอบรสไหนเนาะ ของบ้านเราก็จะมีน้ำขลุกขลิกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราจะ เพิ่มความ เข้มข้นของน้ำผัดนะ ด้วยการเติมน้ำแป้งมันค่ะ ก็คือแป้งมันละลายน้ำ ในปริมาณที่เหมาะสมนะ อย่าให้จางมากแล้วก็อย่าให้เหนียวมากค่ะ ใส่น้ำแป้งมันไปแล้วก็ผัดอีกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลองชิมดูนะคะ บางทีอาจจะจางลง เราก็เพิ่ม เครื่องปรุงรสต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วเราจะใส่ใบขึ้นฉ่ายนะคะ ตอนใส่ใบขึ้นฉ่ายเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะจัดใส่จานกันค่ะ ข้าวก็พร้อมแล้ว หรือถ้าเกิดใครไม่อยากกินข้าว ก็สามารถกินผัก ผัดผักนี้ได้เปล่าๆเลยค่ะ มีครบถ้วนอยู่แล้วทั้งผัก ทั้ง เต้าหู้ ซึ่งเป็นโปรตีนที่เราทดแทนเนื้อสัตว์ในวันนี้นะคะ หวังว่าเมนูนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับ เพื่อนๆทุกคนค่ะ โดยเฉพาะสายสุขภาพนะคะ เมนูนี้จะเหมาะมากเลยค่ะ ที่สำคัญหน้าร้อนแบบนี้เหมาะมากๆค่ะสำหรับเมนูแบบนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ